Wow.
เป็นไงบ้างเซียนเอก วันนี้ตกปลาพอได้ตัวบ้างไหมล่ะ
เฮ้ยเซียนมิ้นช่วงนี้นะตกปลามาหลายวันแล้วเนี่ยไม่ได้ปลาเลยไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยเฮ้ย
ก็มันในน้ำมานะเซียนเอก มองไม่เห็นตัวปลาเลยเนี่ย เอาอย่างนี้สิ ลองเปลี่ยนจากตกปลาไปจับนกดูบ้างสิ เนี่ยของเห็นเห็นอยู่
Wow.
บางทีก็เกาะตามต้นไม้ บางทีก็บินมาให้เห็นเห็นเลย น่าจะจับง่ายกว่าตกปลานะ
เออว่ะเซียนมิ้นจริงด้วยเนาะของเห็นเห็นอยู่กับตาเนี่ยตกปลามาตั้งนานแล้วเนี่ยหลายวันแล้วยังไม่เห็นปลาสักตัวเลยเปลี่ยนไปจับนกอย่างเซียนมิ้นว่าดีกว่าแม่เหมาะจริงๆ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วของมันเห็นเห็นอยู่ เปลี่ยนอาชีพใหม่มันมานก็แล้วกันนะเซียนเอก โอ้โหทำอะไรอยู่นะเซียนเอก
เอาก็จับนกอย่างที่เซียนมิ้นบอกไงเนี่ยจับมาตั้งแต่เช้าเย็นๆแล้วยังไม่ได้ตัวเลยเหนื่อยหนักกว่าเก่าอีก
อะ โอ๊ยไม่น่าไปแนะนำเลย ซื่อเกิน อะไรจะซื่อขนาดนี้เนี่ย
เอาว่ากันทำไมล่ะเซียนมิ้นก็บอกให้เซียนเอกมาจับนกเซียนเอกก็มาจับนกแล้วเซียนเอกผิดตรงไหน
ก็รู้เซียนเอกว่าเซียนเอกมาจับนก แต่เซียนเอกเปลี่ยนอุปกรณ์หน่อยได้ไหม
เอาแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกเซียนมิ้นว่าต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ด้วย